ศบคหรือศูนย์บริหารโควิด-19 เผยวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่เพิ่ม 6 ราย ผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 3,141 ราย และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม แพทย์หญิง พันประภา ยงตระกูล หรือหมอบุ๋ม ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค แถลงถึงสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทย ณ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขว่า ล่าสุดสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในไทยวันนี้คือวันที่ 18 มิถุนายน 63 พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 6 ราย ส่งผลให้ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 3,141 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม คงที่ 58 ราย รวมหายป่วยแล้ว 2,997 ราย โดยยังมีผู้ป่วยที่รักษาอาการอยู่ 86 ราย สำหรับรายละเอียดของผู้ป่วยทั้ง 6 ราย เป็นผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ และเข้าสู่ state quarantine มีรายละเอียดดังนี้ เดินทางมาจากซาอุดิอาระเบีย 5 ราย ผู้ป่วยชายไทย อาชีพนักศึกษา อายุ 23 24 27 และ 26 2 ราย เดินทางกลับมาเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พบเชื้อวันที่ 16 มิถุนายน ไม่มีอาการ และเดินทางมาจากอินเดียเป็นผู้ป่วยหญิง ชาวไทยอายุ 26 ปี เดินทางกลับมาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน และเริ่มป่วยวันที่ 16 มิถุนายน เพราะฉะนั้นสถานการณ์โรคระบาดครั้งนี้ยังไม่จบนะครับ ชาวไทยทุกคนการ์ดอย่าตก เพราะถ้าการ์ดตกเราโดนแน่ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปกับข่าวรายวัน สวัสดีครับ